เดี๋ยว
อย่าให้เขาจะถึงเลยออยอย่าให้เขาจะถึงเลยลำบากใคร ลำบากพวกพี่นี่แหละ
รู้แล้วมันน่าจะสลับไปไมโครโฟนของ
มีคนอยู่
เนี่ยมีคนนั่น
โอเคยิงกัน
เอ้า
เฮ้ย
ไอ้ผี
เอ้า
ก่อนที่จะไปชมกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และก็อย่าลืมกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ
หรือยิงไปไหนอ่ะเอ้าไอ้เนี่ย
โอ้ย ยิงชนคาน
เดี๋ยวว่า
โอ้ย ยิ่งกว่าพี่อ๋อยอีก
หรือทำอะไรอ่ะเนาะ
โอ้ย
ระเบียงพี่ระเบียง
ยิงดิยิงดิ
เต็มหัวแล้วหัวแล้วหัวเต็มหัว
สวยมาก
ระเบิดระเบิด
โอ้
ไอ้ smoke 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 ไว้ smoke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  ตรงนี้ smoke ตรงข้างล่างไว้
เต็มหูเลย
smoke ไว้เรื่อย smoke ไว้เรื่อย smoke เรื่อย smoke เรื่อย ให้ท่วมเลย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  มันอยากลงมาให้ลงมา
หูเอือไม่ยินอะไรเลย
เหมือนกันตอนนี้โคตรกระตุกเลยตอนนี้ smoke เยอะจัด พร้อมนะทุกคนนะ ขึ้น
โอ้ยหนูมองไม่เห็นทางพี่
มองไม่เห็นทางพี่
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ดึงยาอยู่ดึงยาอยู่จะน็อกจะน็อก จะน็อก น็อกวงไอ้บ้าเอ้ยอยู่ข้างล่าง
โอ้ยมองไม่เห็น
โอ้ยมันอยู่กับพี่มันอยู่กับพี่มันขึ้นไปบนแล้ว เนี่ยอยู่
โอ้
เต็มที่แล้ว
อ่ะออยหรือโชว์ฝีมือการขับรถสิ
เยอะเกินเนี่ย
รู้ลองโชว์ฝีมือสิให้อีดูดิ อีเป็นบ้าเลยขับตีลังกา โอ้ยเปิดมากูชนต้องไม้เลยอ่ะออย
ขับเลย
ปวดท้อง
หรือขับสิ อ่ะออย
ขับนี่อ้วนกระตุกไงมันขับไม่ได้
หรือขับสิ
มันจะแบบ
ไปสะพังต่อ
มันจะพาตายเข้าใจไหม
มันมีของอยู่
อู้หน้าจอค้างเลยตะเกีย
เฮ้ยมาแล้ว เอา เอาไปครับไปครับไปโอ้โหรถจะแตกแล้ว
เร็วเร็วพี่อ้อย
ตรงไปตรงไปตรงไป
มันเป็นไงแล้วสักพักจะได้บอกว่าเนี่ย
โอ้ย ไอ้โอ้ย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 ไอ้
โอ้ยบอกว่าไปกล่องเดียวไอ้เห็นรถไปไหม โอ้ยปวดท้อง ลือได้ยินกันว่าไปกล่องไปกล่องไหมไม่ใช่ไปหามันบอกไปกล่องไปนอกกล่องนะเข้าใจไหม
มึงเคยยังไงจะสบายกู ไอ้โอ้ย ก่อนที่จะไปชมกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และก็อย่าลืมกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ